การสื่อสารเพื่อสร้างพฤติกรรมทางจริยธรรม อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากนะคะที่พูดถึงเรื่องของการเป็นโค้ชการให้คำปรึกษาหารือนะ จากผลสำรวจของมหาวิทยาลัยพิตสเบิร์ก Katz Business School นะคะก็ชี้ให้เห็นว่าทักษะการสื่อสารอันประกอบด้วยทั้งการเขียนและการพูดเพื่อนำเสนอนั้นน่ะ เป็นความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จ ในหน้าที่การงานเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งในการนำมาใช้พิจารณาเลือกผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้จัดการและเป็นทักษะสำคัญยิ่งของตำแหน่งงานในระดับสูงขึ้นไป นะคะเพราะฉะนั้นทักษะการสื่อสารนั้นเป็นทักษะที่สำคัญนะคะในทุกๆด้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นงานของคนระดับนี้นะคะไม่ได้ลงมือทำเองหน้าที่ของเขาก็คือการคิดแล้วก็ต้องสื่อสารออกไป สู่คนอื่นเพื่อให้ลงมือทำแล้วก็เกิดผลตามที่คิดนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าความสามารถที่จะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมทางสังคมที่สำคัญเนี่ยค่ะเกิดจากกระบวนการในการสื่อสารทั้งนั้นคราวนี้มาดูกรณีศึกษากัน นะคะกรณีศึกษานี้ นะคะ พูดถึงเจ้าหน้าที่ใหม่คนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มงานของท่านเองคือสรัญยู เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงหัวก้าวหน้าพอเห็นคอมพิวเตอร์ในหน่วยงานมีระบบปฏิบัติการที่ล่าช้า ก็นำระบบปฏิบัติการที่ลอกเลียนจากโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์มาทดลองใช้คอมพิวเตอร์ก็ทำงานได้เร็วขึ้นทุกคนในกลุ่มงานก็ชอบใจเจ้าตัวเองก็ภูมิใจมากต่อมาเพื่อนร่วมงานได้ขอให้สรัญยูลงโปรแกรมดังกล่าวในเครื่องคอมพิวเตอร์ของพวกเขาบ้างซึ่งขณะที่ทุกคนรุมล้อมสรัญยูอยู่นั้นท่านบังเอิญผ่านไปพบเข้าพอดี คำถามก็คือการกระทำเช่นนี้ขัดกับมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ และท่านจะแก้ปัญหานี้อย่างไร คิดดูสิคะว่าท่านจะมีคำตอบอย่างไร ให้เวลาคิดนะคะ คราวนี้เรามาดูคำตอบกัน การกระทำเช่นนี้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นส่วนราชการอาจจะถูกฟ้องร้องทางกฎหมายเกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของทางราชการ นอกจากนั้นยังเป็นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์ในการเผยแพร่ข้อมูลให้ผู้อื่นและการรับส่งเอกสารราชการควรใช้อีเมลของหน่วยงานราชการเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือท่านควรจะเรียกประชุมทุกคนด้วยท่าทีที่แสดงถึงความกังวลห่วงใย แต่อย่าลืมนะคะชื่นชมความตั้งใจของสรัญยูที่อยากจะช่วยพัฒนางานให้รวดเร็วยิ่งขึ้น แต่ทุกคนอาจไม่ทราบหรือลืมคิดไปว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นส่วนราชการอาจจะถูกฟ้องร้องทางกฎหมายและยังเป็นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์อีกด้วย เห็นไหมคะเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แต่ก็ต้องอาศัย skill อาศัยทักษะในการที่จะประชุมแล้วก็พูดคุยให้เขานั้นนะคะเข้าใจนะคะแล้วก็เห็นด้วยกับท่าน กรณีศึกษาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของยุทธนาซึ่งเป็นนักวิชาการอยู่ในส่วนงานของท่านเนี่ยค่ะ เขาต้องการส่งผลงานประเมินเพื่อเลื่อนตำแหน่งแต่การส่งงานทางวิชาการเป็นสิ่งที่นายยุทธนามีความกังวลวิตกเป็นที่สุด เนื่องจากในครั้งที่ผ่านมาผลงานของเขาไม่ผ่านการพิจารณามารอบหนึ่งแล้ว ท่านต้องการสนับสนุนนายยุทธนาจึงให้เวลาเขาในการเขียนรายงานหลายสัปดาห์ แต่แล้ว 2-3 วันที่ผ่านมาท่านก็เห็นนายยุทธนาเข้าไปฝังตัวอยู่ในห้องสมุด และในวันนี้เขาก็มาพร้อมกับรอยยิ้มและแจ้งว่าทำผลงานทางวิชาการเสร็จแล้วแต่สุดท้ายก็พบว่านายยุทธนาไปคัดลอกนำผลงานของผู้อื่นมาใช้ คำถามก็คือ การกระทำอย่างนี้ขัดกับมาตรฐานทางจริยธรรมไหม และท่านจะแก้ปัญหานี้อย่างไร มาดูคำตอบกันเลยนะคะ การกระทำของยุทธนาเป็นการขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมข้อที่2เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องสื่อสารให้เขาทราบก็คือต้องตักเตือนให้นายยุทธนาทราบถึงความเป็นห่วงของท่านเห็นไหมคะมันมีความเป็นห่วงขึ้นมาด้วยนะ และให้เขาได้เรียนรู้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องไม่ไปคัดลอกหรือนำผลงานของผู้อื่นมาใช้เป็นของตน การได้มาซึ่งผลงานทางวิชาการด้วยการว่าจ้างให้ผู้อื่นทำหรือการคัดลอกผลงานของผู้อื่นมาเป็นผลงานของตนเองถือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องซึ่งกรณีเช่นนี้ยุทธนานอกจากจะไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งแล้วยังมีความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงอีกด้วย เห็นไหมเราก็ต้องทราบถึงโทษที่จะเกิดขึ้นนะคะเรื่องการละเมิดนะต่างๆที่ไปนำผลงานของคนอื่นเข้ามาใช้นั่นเอง นะคะนั้นข้อควรคำนึงในการถ่ายทอดสื่อสารก็คือต้องพิจารณาเนื้อหาที่จะสื่อกับสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมและวัฒนธรรมองค์การ ต้องมั่นใจในวัตถุประสงค์และเหตุผลของการสื่อสาร ต้องพิจารณาทัศนคติมุมมองของผู้รับข่าวรวมถึงองค์ประกอบทางกายภาพอารมณ์ความคิดหรือวัฒนธรรมของผู้รับข่าวที่จะกระทบต่อข้อมูลข่าวสารต้องเปิดโอกาสให้ผู้รับให้ข้อมูลย้อนกลับและต้องระมัดระวังในเรื่องของการตีความเห็นไหมอันนี้อาจจะนำเรื่องของสัตบุรุษเข้ามาใช้ด้วยในแง่ของการที่รู้จักเวลาเหมือนกันว่าเมื่อไหร่ควรจะให้ feedback กับเขาเขาพร้อมเมื่อไหร่อย่างไรนะคะรู้เหตุรู้ผลด้วย คราวนี้ในเรื่องของการตีความที่ต้องระวังค่ะ การตีความนั้นเป็นกระบวนการแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงและข้ออนุมานตามประสบการณ์ของแต่ละคนซึ่งมักจะมีความแตกต่างกัน คำว่าข้อเท็จจริง คือข้อมูลที่ได้รับการยืนยันและเป็นที่รับรู้ว่าถูกต้องแสดงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เป็นมาสิ่งต่างๆที่เป็นจริงตามธรรมชาติเป็นอยู่ตามจริงเป็นไปได้มีความสมจริงมีหลักฐานสนับสนุนยืนยันเชื่อถือได้อ้างอิงพิสูจน์ให้เห็นจริงได้แล้วก็มีความสมเหตุสมผล ส่วนข้ออนุมานหรือ inference เนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ท่านเชื่อว่าถูกต้องและพิจารณาสรุปจากข้อมูลและข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในขณะนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของการตีความเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงกับข้ออนุมานซึ่งข้ออนุมานนั้นยังรวมถึงวัฒนธรรมประเพณีภาษาศัพท์แล้วก็แสลงต่างๆด้วย การกรองข้อมูลเรามาดูเรื่องนี้บ้างนะคะเป็นนิทานอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งพูดถึงเรื่องของการกรองของข้อมูลก่อนที่เราจะได้รับแล้วก็ก่อนที่เราได้รับแล้วเราจะตัดสินใจ นานมาแล้วนะประเทศกรีกเนี่ยค่ะมีนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งชื่อว่าโซเครติสกำลังอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านตอนนั้นก็มีเพื่อนคนหนึ่งแวะมาทักทายแล้วก็บอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับใครคนหนึ่งจะเล่าให้ฟังโซเครติสก็บอกว่าเพื่อนเอ้ยรอเดี๋ยวก่อนเรื่องที่จะให้ฟังนั้นน่ะได้นำเรื่องของเพื่อนไปกรองกับเครื่องกรอง3ชั้นมาแล้วหรือยังเพื่อนก็บอกว่าเครื่องกรอง3ชั้นอะไรเหรอโซเครติสก็บอกว่าเป็นเครื่องกรองที่ทำให้เรารู้ว่าเรื่องของเราเนี่ยคนส่งต่อถึงผู้อื่นไหม อ่ะข้าก็งงอยู่ดีแหละไหนลองบอกส่วนประกอบแต่ละขั้นกรองมาสิ เครื่องกรองขั้นแรกคือความจริงขอถามหน่อยเรื่องที่เพื่อนจะพูดเล่าออกมาเป็นความจริงไหม ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะฟังจากคนอื่นอีกทีแต่เขาบอกมาว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ย ถ้าเพื่อนไม่ได้ประสบเรื่องนั้นด้วยตนเองเพื่อนอย่าเพิ่งแน่ใจว่าเป็นเรื่องจริง ดังนั้นจะนำเพื่อนเรื่องที่เพื่อนไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่ามาเล่าให้ข้าฟังอย่างนั้นเหรออ่ะแล้วขั้นที่สองล่ะ ขั้นที่สองคือความดีถามหน่อยว่าเรื่องที่จะเล่าเป็นเรื่องที่ดีไหมที่ก็บอกว่าไม่ดีเลยเพราะเรื่องที่จะเล่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความไม่ดีของคนอื่นถ้าอย่างนั้นเพื่อนจะเอาทั้งเรื่องไม่จริงขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องไม่ดีด้วยมาเล่าให้ข้าฟังอย่างนั้นเหรอเอาล่ะแม้เรื่องของเพื่อนจะเป็นเรื่องไม่จริงและไม่ใช่เรื่องดีแต่ดูก่อนว่าจะผ่านขั้นที่3ได้ไหม ขั้นกรองที่3คืออะไรล่ะประโยชน์ไงเรื่องที่เพื่อนจะเล่าให้ฟังฟังแล้วเกิดประโยชน์อันใดไหมไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลยถ้าอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องไม่ดีไม่มีประโยชน์ก็อย่ามาเล่าให้ฟังเลยเก็บไว้ที่ตัวเพื่อนเองดีกว่าเพื่อนของโซเครติสอึ้งไปแล้วก็ใช้ความคิดเพื่อวิเคราะห์คำพูดของโซเครติสอย่างหนักหน่วงก่อนจะลากลับแล้วก็ไม่ได้เล่าให้ฟังอีกเลย อันนี้ก็ถามเป็นความจากแต่ละท่านนะคะว่าท่านได้เรียนรู้แง่คิดและก็มุมมองอะไรบ้างจากเรื่องราวของนักปราชญ์โซเครติสผู้ยิ่งใหญ่ นั้นข้อควรคำนึงในการถ่ายทอดสื่อสารก็คือต้องพิจารณาเนื้อหาที่จะสื่อกับสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมและวัฒนธรรมองค์การ ต้องมั่นใจในวัตถุประสงค์และเหตุผลของการสื่อสาร ต้องพิจารณาทัศนคติมุมมองของผู้รับข่าว รวมถึงองค์ประกอบทางกายภาพอารมณ์ความคิด หรือวัฒนธรรมของผู้รับข่าวที่จะกระทบต่อข้อมูลข่าวสาร ต้องเปิดโอกาสให้ผู้รับให้ข้อมูลย้อนกลับ และต้องระมัดระวังในเรื่องของการตีความ การตีความนั้นเป็นกระบวนการแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงและข้ออนุมานตามประสบการณ์ของแต่ละคนซึ่งมักจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งข้ออนุมานนั้นยังรวมถึงวัฒนธรรมประเพณี ภาษาศัพท์ แล้วก็แสลงต่างๆด้วย ทักษะการสื่อสารนั้นเป็นทักษะที่สำคัญนะคะในทุกๆด้านเลยนะคะ